สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เปิดเลยนะคะ หน้านี้นะคะมีข้อ ห้า กับข้อ หก นะคะ ข้อที่ ห้า นะคะเขาบอกว่า read the text and complete the spider graph นะคะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ ข้อความนะคะ text คำนี้แปลว่าข้อความนะคะ อ่านข้อความนะคะ แล้วก็นำไปเติมใน spider graph นะคะ spider graph ก็คือนี่นะคะ กราฟตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยว Kru Nook จะอ่านให้ฟังนะคะ Kru Nook อ่านตรงไหนนะ Kru Nook จะไฮไลท์ตรงนั้นนะคะ นักเรียนฟังก่อนนะคะ อย่าเพิ่งจดนะ Meals and meal times in England. Some English people have cereal, toast and orange juice for breakfast. They might have salad or and sandwich, fruit and a drink for lunch. For dinner, they might have meat and vegetable นะคะ นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ทีนี้คุณครูจะแปลให้ฟังนะคะ เตรียมจดนะคะคำคำแปลนะ meals ตัวนี้นะคะ อันแรกเลย meals ตัวนี้แปลว่ามื้ออาหารนะคะ มื้ออาหาร มื้ออาหารของคนที่อยู่ในประเทศอังกฤษก็คืออังกฤษนะคะ เขาบอกว่า some English people some English people คือตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าบางคนนะคะที่เป็นคนอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยนะคะก็จะรับประทาน cereal นะคะ cereal toast ขนมปังปิ้งนะคะ and orange juice นะคะ ก็คือน้ำผลไม้ในตอนไหนคะ breakfast breakfast แปลว่า ตอนเช้านะคะ มื้อเช้า ก็คือคนอังกฤษนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ เขาจะรับประทาน cereal นะคะ toast orange juice นะคะ น้ำผลไม้นะคะ ในตอนเช้านะคะ ต่อมา they might have salad or a sandwich, fruit and drink for lunch บรรทัดต่อมาคือตรงนี้นะคะ บางอ่าพวกเขาเนี่ยนะคะจะรับประทานสลัดนะคะแซนด์วิชผลไม้นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยนะคะ ในมื้อกลางวันนะคะ lunch แปลว่ากลางวันนะ ต่อมา for dinner นะคะ มื้อเย็นนะคะ เขาบอกว่า they might have meat and vegetable นะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะ มื้อเย็นเนี่ยเขาจะรับประทาน meat ตัวนี้แปลว่าเนื้อนะคะ เขาจะรับประทานเนื้อแล้วก็ vegetable แปลว่าผักนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ คนอังกฤษบางคนเนี่ยนะคะ เขามักจะรับประทานซีเรียลนะคะ ธัญพืช แล้วก็ขนมปังปิ้ง น้ำผลไม้ในตอนเช้านะคะ และตอนกลางวันเนี่ยนะคะ เขาจะรับประทานสลัดแซนด์วิช ผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ต่อมาตอนเย็นเนี่ยนะคะ เขาจะรับประทานเนื้อกับผักนะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะแบ่งเป็นช่วงเวลาให้นะคะ Kru Nook จะแทนเป็น หนึ่ง สอง สาม นะคะ เรียงตามมื้อเลยนะคะ มื้ออาหาร breakfast เห็นไหมคะ จะแปลว่ามื้อเช้านะคะ เขียนสั้นๆว่าเช้าก็ได้ค่ะ lunch คือกลางวัน และสุดท้าย dinner คือเย็นนะคะ เย็นถึงดึกนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ จะมีช่วงเวลาถึงสองทุ่มนะคะ อ่า ทีนี้เวลาใส่นะคะ นักเรียนดูตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นใจความสำคัญเลยนะคะ meals ตัวนี้แปลว่า มื้ออาหารค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะแตกออกมานะคะ เป็นสามฝั่งด้วยกันนะคะ ฝั่งแรกนะคะ มีเขาแตกมาให้แล้วคือ breakfast นะคะ เขาให้เราเขียนเวลานะคะ เวลาก็คือตั้งแต่กี่โมงคะ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ในมื้อเช้ารับประทานอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เราไปดูค่ะ เขาให้เราเขียนชื่ออาหารนะคะ ในตอนเช้านะคะ ก็บอกอยู่นะคะว่านี่ไงคะ cereal toast แล้วก็ and orange juice นะคะ นักเรียนก็นำมาใส่เลยค่ะ ลอกลงไปได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อมา toast ดูจากข้างบนนะคะ และสุดท้ายคือ orange juice นะคะ อ่ะ ต่อมา มื้อที่สองนะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางวันก็คือคำว่า lunch นะคะ อืม นะคะ ในตอนกลางวันเป็นช่วงเวลาเท่าไหร่คะ ดูช่วงเวลา นักเรียนก็นำมาใส่เลยค่ะ เที่ยงนะคะ ถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ พี เอ็ม อ่ะ เวลาเขียนนะคะ มันอาจจะไม่พอนะคะ Kru Nook อนุญาตให้นักเรียนมาต่อตรงนี้นะคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่พอแน่ๆนะคะ เขารับประทานอะไรคะ ตอนกลางวัน นักเรียนก็มาดูตรงนี้ค่ะ กลางวันคือ lunch นี่นะคะ เขามักจะรับประทาน สลัด ใช่ไหมคะ หรือแซนด์วิช หรือผลไม้นะคะ อ่ะ นักเรียนก็นำมาใส่เลยค่ะ เป็นอาหารนะคะ อ่ะ อย่างแรก สลัด นะคะ อย่างที่สอง แซนด์วิช อย่างที่สามนะคะ ก็คือ fruit นะคะ คือผลไม้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมามื้อสุดท้ายค่ะ แน่นอนว่าเป็นมื้อที่สามก็คือ dinner นะคะ dinner นักเรียนก็เขียนคำว่า dinner ค่ะ dinner คือช่วงเวลา หกโมงครึ่งนะคะ ถึง สองทุ่มนะคะ เขารับประทานอยู่สองอย่างก็คืออะไรคะ เห็นไหมคะ เห็นคำว่า dinner ไหมเอ่ย นี่นะคะ meat แล้วก็ vegetable นะคะ เอามาใส่เลยค่ะ แล้วก็ผักนะคะ vegetable อ่าเสร็จแล้วตรวจเช็คคำตอบนะคะอ่าเดี๋ยวที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในข้อ หก กันค่ะอ่ะเรามาดูข้อ หก กันนะคะ เขาบอกว่า complete the instruction to make a ham and tomato sandwich นะคะ เขาให้เรานะคะอธิบายวิธีการทำนะคะ instruction นะคะ แปลว่า วิธีทำนะคะ นี่นะคะ วิธีทำนะคะ make แปลว่าทำค่ะ make a ham and tomatoes sandwich นะคะ ให้เราทำแซนด์วิชแฮมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูช่องที่หนึ่งนะคะ ingredients นะคะ แปลว่าส่วนประกอบค่ะ ส่วนประกอบนะคะ มีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งนะคะ คือหั่นขนมปังนะคะ two slice of bread นะคะ หั่นขนมปังเป็นสองแผ่นนะคะ อย่างที่สอง butter แปลว่าเนย อย่างที่สาม ham ก็คือเนื้อหมูรมควันนะคะ อย่างที่สี่คือมะเขือเทศนะคะ tomatoes มะเขือเทศนะคะ ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ช่องที่สองคือ instruction นะคะ Kru Nook บอกแล้วว่าแปลว่า วิธีทำนะคะ ก็คือการทำเนี่ยนะคะ ว่าทำอย่างไรบ้าง ทีนี้ในช่องสี่ช่องที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ จะเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ Kru Nook จะให้คำศัพท์นักเรียนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเติมนะคะ อาจจะเขียนไว้ข้างบนนี้ก็ได้นะคะคำแรกนะคะ ที่ Kru Nook จะให้คือคำว่า first F I R เขียนตามนะคะ คือ ขั้นตอนแรก ต่อมาคำต่อมานะคะ คือคำว่า then นะคะ then แปลว่า จากนั้นนะคะคำที่สามนะคะ ที่จะให้คือคำว่า next นะคะ ให้นักเรียนเลือกมาเติมนะคะ คือ ถัดไปนะคะคำสุดท้ายคือ finally นะคะแปลว่า สุดท้ายนะคะอ่ะ Kru Nook มีให้เลือกทั้งหมดสี่คำนี้นะคะ เราจะมาดูสิคะว่าวิธีการใส่จะใส่อย่างไรนะคะอ้าวเรามาดูคำแปลก่อนค่ะ อันแรกนะคะ Kru Nook อ่านคำไหนไฮไลท์ตรงนั้นนะคะ Place two slices of bread on a plate จุดๆๆนะคะ เขาบอกว่าขั้นตอนอ่าเขานี่นะคะจะหั่นขนมปังเป็นสองแผ่นนะคะ แสดงว่าต้องเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า first นะคะอ่า ทีนี้ต่อมานะคะ Spread จุดจุด spread butter นะคะ butter on one slice of each bit bread นะคะ ให้เราทาเนยไปทั่วๆนะคะ บนขนมปังนะคะ แผ่นแรกนะคะ แสดงว่าเราจะใส่อะไรคะ ขั้นตอนที่หนึ่งทาขนมอ่าแบ่งขนมปังเป็นสองแผ่นนะคะ จุดๆทาเนยให้ทั่วนะคะ ใส่คำว่าอะไรเอ่ย จากนั้นนะคะคำว่า then นะคะ จากนั้นทาเนยไปที่ขนมปังนะคะ ใส่คำว่า then นะต่อมา จุดๆ put the ham on the bread นี่ถึงนี่แล้วนะคะ and put the sliced tomato on top of the ham นะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่ตรงนี้นะ ให้ทาขนมปัง ให้ทาเนยบนขนมปังหนึ่งแผ่นนะคะ จุดๆวางค่ะ put แปลว่าวาง put the ham on the bread ให้วางแฮมไว้บนขนมปังนะคะ แสดงว่าต้องเป็นอะไรคะคำว่าถัดไปนะคะ ถัดไปนะคะ ให้วางขนมปัง ให้วางแฮมบนขนมปัง เพราะฉะนั้นใส่คำว่า next นะคะ N E X T นะคะ ต่อมาวางแฮมไว้บนขนมปังเสร็จแล้วนะคะ put the sliced tomato on top of the ham ให้หั่นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็วางไว้บนแฮม แล้วมาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ The sandwich is ready ready to serve นะคะ แปลว่าพร้อมที่จะเสิร์ฟ แสดงว่าต้องเป็นขั้นตอนขั้นตอนไหนคะ อ่า เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือคำว่า finally นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเช็คคำตอบทั้งข้อเจ็ดอ่า ทั้งข้อห้าและข้อหก